สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Faithful Fortune และนี่คือคลิปดูดวงรายไตรมาสประจำไตรมาสที่ 2 ปี 2566 หรือว่าปี 2023 นะคะ คลิปนี้นะคะหนูจะใช้ลัคนาราศีตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่แน่ใจหรือว่ายังไม่ทราบเนี่ยหนูก็ได้ทิ้งลิงก์ลงใน description box ด้านล่างแล้วนะคะ คุณก็สามารถนำไปกรอกข้อมูลเพื่อดูลัคนาราศีของตัวเองได้เลยนะ ซึ่งจำเป็นจะต้องใช้วันเวลาแล้วก็สถานที่เกิดด้วยนะคะ โอเคค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ก่อนอื่นนะหมิวจะขอดูภาพรวมในช่วง 3 เดือนของไตรมาสที่ 2 นี้ก่อนนะคะ ว่าพลังงานในช่วง 3 เดือนของคุณเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ โดยแรกนะคะ The High Priestess ค่ะ Page of Swords นะคะ แล้วก็ไพ่อี้จิงหมายเลข1ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ พลังงานของไพ่ High Priestess แล้วก็ไพ่หมายเลข1ซึ่งเป็นไพ่ The Receptive ในไพ่อี้จิงเนี่ยหมิวมองว่ามันมีพลังงานที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกันนะคะ คืออย่างแรกเลยนะคะ ในช่วง 3 เดือนนี้เนี่ยหมิวมองว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างจะแบบเก็บตัวน้องเงียบๆอะไรประมาณนี้นะคะ แต่มันเป็นการเก็บตัวในลักษณะที่ตั้งรับได้อะนะคือหมิวมองว่ามันอยู่ในช่วงที่เหมือนคุณเป็นคนเฝ้าสังเกตการหรือว่าคอยสังเกตการพฤติกรรมอะไรบางอย่างนะคะ ของคนอื่นหรือว่าของตัวเองนะ เป็นพลังงานที่ถ้าคนอื่นมองเข้ามาเขาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ หรือว่าเขาอาจจะแบบเป็นช่วงเวลาที่คนอื่นไม่ค่อยเข้าใจคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพลังงานที่คุณมองออกไปโลกภายนอกเนี่ย มันเป็นพลังงานที่คุณค่อนข้างมั่นใจในตัวเองอย่างเต็มที่แล้วนะคะ แต่ว่าคุณเพียงแค่ไม่ได้แสดงอะไรออกไปมากนักกับโลกภายนอกเนาะ เหมือนรอให้คนเข้ามาหาคุณก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ การที่มีพลังงานของ Page of Swords หรือว่าเด็กถือดาบขึ้นมาในตรงกลางเนี่ย มันให้อารมณ์ความรู้สึกเหมือนกับว่าในช่วงนี้ที่ทำในช่วง 3 เดือนนี้ที่คุณหยุดนิ่งอยู่เงียบๆเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องการใช้จินตนาการหรือว่าใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์เยอะแยะมากๆเลยนะคะ ก็มีความเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดว่าชาวราศีสิงห์คนไหนที่ในช่วงนี้ประกอบอาชีพที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์สูงๆ หรือว่าอาชีพที่มันต้องลงรายละเอียดดีเทลแบบต้องการสมาธิขั้นสูงมากๆในการทำงานเนี่ย ช่วงเวลาใน 3 เดือนนี้มันจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะมากๆกับการทำงานแนวๆนั้นเลยนะคะแต่ว่าพลังงานที่ขึ้นมาในลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันอาจจะต้องมีข้อควรระวังนิดนึงคือคนภายนอกเขาอาจจะแบบมีความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับคุณได้นะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใส่ใจกับสายตาคนภายนอกมากนักเนี่ยหมิวก็มองว่ามันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องทำงานในลักษณะที่ต้องใช้ภาพลักษณ์ของตัวเองในการทำงานหรือว่าต้องเข้าสังคมกับคนเยอะๆ ในช่วงนี้หมิวมองว่า คุณอาจจะรู้สึกแปลกแยกจากคนอื่นเล็กน้อยนะ รู้สึกว่าทำไมคนอื่นไม่เข้าใจคุณเลยอะไรประมาณเนี้ย เหมือนใน 3 เดือนนี้คุณต้องการให้คนอื่นเข้าใจคุณทั้งๆที่คุณไม่ได้บอกอะไรกับเขาออกไปนะคะ มันก็เป็นพลังงานที่ลองเทียบเคียงดูนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าคุณทำงานในสายงานที่มันต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือว่าต้องการใช้ detail ความละเอียดสูงสุดในการทำงานเนี่ย 3 เดือนนี้มันจะเหมาะมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานในลักษณะที่ต้องติดต่อประสานงานในช่วง 3 เดือนนี้อาจจำเป็นจะต้องระวังเรื่องของการสื่อสารแล้วก็การใช้คำพูดนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดู message หรือว่าสารจากจักรวาลเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์ คุณได้ไพ่นี้นะคะ Being weird AF is better than being boring as hell นะคะไพ่ใบนี้นะคะเขาบอกว่าการที่คุณแบบว่า ค่อนข้างตรงกับพลังงานเลยนะ คือการที่คุณดูแปลกแตกต่างจากคนอื่นมากๆเนี่ย มันก็ยังดีกว่าการที่คุณเป็นคนน่าเบื่อในสายตาคนอื่นนะคะ ก็ค่อนข้างตรงกับพลังงานหลักของคุณเลยนะ เพราะว่าพลังงานหลักของคุณเนี่ยอย่างที่บอกว่าเวลาคนอื่นมองเข้ามาในช่วง 3 เดือนนี้เขาอาจจะรู้สึกแบบว่า แบบไม่เข้าใจว่าคุณต้องการอะไรหรือว่าคุณกำลังคิดทำอะไร แต่ว่ามันเป็นแค่ภาพลักษณ์หรือว่าเป็นแค่สิ่งที่คนภายนอกมองคุณนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยหมิวมองว่าคุณรู้เต็มที่เลยแหละว่าคุณต้องการทำอะไร แล้วก็คุณกำลังใช้จินตนาการสูงมากๆเลยนะ มันเกี่ยวข้องกับจินตนาการหรือว่าการใช้สมาธิขั้นสูงเลยนะคะ อย่างที่บอกในช่วง 3 เดือนนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์เลยนะคะ ว่าในไตรมาสที่2เนี่ยจะเป็นอย่างไรค่ะ นะคะ คุณได้ไพ่หมายเลข 38 นะคะ ไพ่ใบหลัก To be fair ค่ะ ค่ะ พลังงานของไพ่ใบนี้นะคะหมิวมองว่าเมื่อเทียบเคียงกับพลังงานหลักของคุณแล้วเนี่ยมันเป็นพลังงานที่ในช่วง 3 เดือนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คุณจำเป็นจะต้อง balance การทำงานให้ดีมากๆเลย แต่ไม่ใช่การ balance ทำงานในลักษณะที่ work life balance อย่างนั้นนะคะ คือหมิวมองว่านะตอนนี้คุณสมดุลช่วงเวลาของการทำงานกับเวลาพักผ่อนนะดีแล้ว แต่ว่าคุณยังไม่สามารถแบ่งแยกในการที่จะแบบเปลี่ยนบทบาทของคุณจากการเป็นคนทำงานกับการเป็นคนที่อยู่คนเดียวได้นะคะ มันมีพลังงานในลักษณะที่บางครั้งคุณรู้สึกว่าคุณสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานแล้วเขาไม่เข้าใจหรือว่าทำไมทุกคนไม่ get ในสิ่งที่ฉันกำลังจะสื่ออะไรประมาณนี้นะหมิวมองว่าในตัวคุณมันมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์เยอะมาก แต่ว่าสิ่งที่คุณแสดงออกไปอ่ะคุณต้องเข้าใจว่าคนอื่นเขาไม่ได้มานั่งอยู่ในหัวคุณนะคะ เขาไม่สามารถ get ไอเดียหรือว่าไม่ได้สามารถมองเห็นภาพทุกอย่างที่คุณมองเห็นนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้หมิวมองว่าสิ่งสำคัญมากๆของการทำงานในช่วงไตรมาสที่2ของคุณนะคะ คือคุณจำเป็นจะต้องสื่อสาร แล้วก็พยายาม make sure ว่าคนที่รับสารคุณอ่ะเขาเข้าใจตรงกันอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันต่อเลยค่ะ ค่ะโอเคค่ะอย่างแรกเลยนะก่อนอื่นขอพูดถึงคนที่กำลังว่างงานหรือว่ากำลังมองหางานอาจจะไม่ได้ว่างงานก็ได้แต่อยากจะเปลี่ยนย้ายสายงานใหม่อะไรประมาณนี้นะคะมิวมองว่ามีความเป็นไปได้มากๆเลยที่ในช่วง3เดือนนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงตั้งแต่กลางๆเดือนเมษาเลยนะคะที่คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารหรือว่าการได้เริ่มต้นงานใหม่ที่คุณชอบนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ทำงานเลยเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่คุณจะริเริ่มกิจการหรือริเริ่มธุรกิจของตัวเองอะค่ะหรือถ้าเกิดว่าคนที่ตอนนี้ทำงานที่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยใช่เท่าไหร่เนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าในช่วงกลางเดือนเมษาเป็นต้นไปเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่คุณได้รับ offer งานหรือว่าได้รับการตอบรับจากบริษัทจากสายงานที่คุณต้องการนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ทำงานประจำเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่อย่างที่บอกว่าความคิดสร้างสรรค์ของคุณมันบรรเจิดมากๆนะคะหมิวมองว่าในช่วงเมษาพฤษภาเนี่ยมันเป็นช่วงที่คุณทำงานได้ดีเลยแหละแล้วคุณก็รู้สึก enjoy กับการทำงานมากๆเลยนะแต่ว่าพอมันผ่านช่วงที่คุณ enjoy กับการทำงานมากๆไปแล้วพอถึงสักเดือนมิถุนายนอะไรประมาณนี้นะในช่วงที่แบบกำลังจะสิ้นสุดไตรมาสแล้วอะไรอย่างนี้นะคุณอาจจะแบบเริ่มรู้สึกแล้วว่าแบบเอ๊ะฉัน enjoy มากเกินไปหรือเปล่างานเริ่มเยอะเกินไปแล้วนะอะไรประมาณนี้นะคะมันเลยอาจจะรู้สึกแบบว่ากลายเป็นว่าจากตอนแรกที่ enjoy อะช่วงหลังๆเริ่มรู้สึกแบบว่าโอ๊ยพอฉัน enjoy ทุกคนก็โยนงานมาให้ฉันเยอะขนาดนี้เลยเริ่มรู้สึกไม่อยากทำแล้วอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นไปได้ดีนะคะคือมันก็ยัง handle ได้นะเพียงแค่หลังๆเนี่ยเริ่มรู้สึกไม่ enjoy เท่าช่วงต้นไตรมาสแล้วนะส่วนถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะคะมันก็มีความเป็นไปได้ว่าในช่วงต้นไตรมาสเนี่ยช่วงเดือนเมษายนพฤษภามันจะเป็นช่วงที่คุณได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณมี plan อยู่แล้วว่าคุณกำลังจะปล่อยโปรเจกต์ใหม่ออกภายในเดือนพฤษภานะคะหมิวมองว่ามันจะเป็นช่วงที่ผลตอบรับดีมากๆคือถ้ายิ่งคุณแบบปล่อย marketing ทางแบบ online marketing ในเชิงที่อยากจะให้มันเป็นไวรัลอะนะคะมันจะออกไปได้ดีมากๆเลยนะ แต่ว่ามันก็ยังมีส่วนบางส่วนนะคะคือในลักษณะที่สมมติว่าคุณปล่อยเป็น viral marketing ในออนไลน์ใช่ไหมคะแน่นอนว่าคนพูดถึงคุณเยอะแน่ๆแหละแต่ว่าสิ่งที่ตามมาคือมันจะไม่ได้มีแค่ผลตอบรับด้านดีอย่างเดียวนะคะมันอาจจะมีข้อคอมเมนต์ในเชิงที่แบบว่าคุณไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะคะซึ่งบางครั้งเนี่ยข้อคอมเมนต์มันก็อาจจะเป็น constructive เนาะคือเป็นคอมเมนต์ที่แบบว่าติเพื่อก่อแต่บางครั้งมันก็เป็นคอมเมนต์ที่แบบว่า hate speech เฉยๆเลยประมาณนี้นะคะก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของผลตอบรับที่เป็นดาบสองคมในการทำ marketing หรือว่าการทำการตลาดที่ คุณลงทุนวางแผนไปด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีคู่ค้าทางธุรกิจไม่ว่าจะเป็น partner หรือคนใดๆก็ตามอย่างเงี้ยนะคะมันมีความเป็นไปได้ว่าในช่วงท้ายๆไตรมาสนะคะอาจจะเป็นช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันนิดหน่อยเนาะในเรื่องของข้อมูลที่หรือว่าการสื่อสารที่มันไม่ตรงกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ make sure เนาะว่าคุณพูดคุยหรือว่าเจรจาใดๆก็แล้วแต่แล้วอีกฝ่ายเข้าใจตรงกับคุณนะคะ และสำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์เนี่ยหมิวก็มองว่าในช่วงต้นไตรมาสนะคุณจะได้รับโอกาสที่ดีมากๆ คุณจะได้รับโปรเจกต์ที่แบบคุณอยากทำมานานหรือว่าฉันรอมาตลอดว่าจะมีใครมาขอให้ฉันคอมมิชชั่นแนวนี้แล้วคุณก็ได้ทำมาสักทีนะคะแล้วมันก็มีพลังงานคล้ายๆกับคนที่ทำงานประจำอะเนาะคือหมิวมองว่าในช่วงต้นเดือนขออภัยค่ะในช่วงต้นไตรมาสเนี่ยช่วงเดือนเมษาพฤษภาคุณจะ enjoy กับการทำงานมากยิ่งทำยิ่งได้เงินแล้วคุณก็รู้สึกว่า enjoy ชอบการทำงานจังเลยจนกระทั่งแบบว่าอาจจะเผลอรับงานมากเกินไปอะนะแล้วมันกลายเป็นว่าในช่วงท้ายไตรมาสเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องปั่นงานให้ทันก่อนที่มันจะถึง deadline อะนะคะมันก็อาจจะรู้สึกว่าในช่วงท้ายไตรมาสเนี่ยมันเป็นการทำงานที่ไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้เลยนะก็ต้องขอให้ระมัดระวังในจุดนั้นไปด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูด้านการเงินบ้างนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์ ไพ่ที่คุณได้นะคะหมายเลข32ค่ะ Then Here and Now นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ที่ในลักษณะที่ผู้หญิงที่เขานั่งอยู่บนเปลือกไข่ที่มีประตูเนี่ยเขาอยู่ในตำแหน่งของปัจจุบันนะคะแล้วมันก็มีเส้นทางอดีตและอนาคตหมิวมองว่ามันมีความเป็นไปได้ว่าการเงินในช่วง3เดือนนี้ชาวราศีสิงห์เนี่ยจะเป็นการเงินที่ค่อนข้างหมุนคล่องมือนะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่มีเงินเก็บแต่ก็ไม่มีหนี้ติดตามมาด้วยเหมือนกันนะเพราะจากลักษณะเหมือนคุณใช้จ่ายเงินในชีวิตประจำวันทั่วไปได้ดีเลยค่ะคืออยากได้อะไรก็ได้นะแต่ว่าถามว่าเงินเก็บยังมีไหมก็ยังไม่มีแต่ถ้าถามว่ามีหนี้สินติดอยู่หรือเปล่าก็ยังไม่มีนะคะ คือการเงินลักษณะแบบนี้จะมองว่ามันเป็นปัญหามันก็ไม่ใช่ปัญหานะคะแต่จะมองว่ามันดีหรือยังสำหรับใครบางคนก็อาจจะรู้สึกว่ายังไม่ค่อยรู้สึกปลอดภัยเท่าไหร่นะคะเพราะมันไม่มีเงินเก็บฉุกเฉินอะไรประมาณนี้นะแต่คือพลังงานอะขึ้นมาว่ามันไม่ได้มีปัญหาเดือดเนื้อร้อนใจอะไรอะนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะพลังงานของไพ่ขึ้นมาใกล้เคียงกับไพ่ใบหลักมากๆเลยนะคะคือมันเป็นพลังงานของคนที่อยากได้เงินเยอะก็ทำงานอะไรประมาณนี้นะคะคือยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งได้แต่ก็ยังไม่มีเงินเก็บนะแต่ก็ไม่มีหนี้สินเหมือนกันนะคะแต่หมิวมองว่าโอเคในช่วงต้นไตรมาสอะเดือนเมษาพฤษภาอย่างเงี้ยคุณอาจจะยังได้เงินเข้ามาแล้วก็ใช้ออกไปยังไม่ได้เก็บอะไรมากมายแหละแต่ว่าช่วงท้ายไตรมาสเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณกำลังจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาจากการทำงานของคุณหรือว่าใครบางคนอาจจะเป็นการทำงานในลักษณะที่ทำทีเดียวแล้วไปตกเบิกช่วงเดือนมิถุนายนนะคะมันก็เลยเป็นไปได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยคุณจะได้เงินก้อนใหญ่มาแล้วมันเลยทำให้คุณเริ่มที่จะเก็บเงินได้นะคะคือโดยภาพรวมแล้วอย่างที่บอกเลยว่ามันไม่ได้มีพลังงานของปัญหาหนี้สินอะไรนะคะคือการเงินมันโฟลว์แหละถ้าคุณอยากได้เงินมากคุณก็ต้องทำงานหนักหน่อยแต่ก็ยังมีความสุขในการที่จะได้ใช้เงินนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าถามถึงโชคลาภเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้มีโชคลาภมากมายเท่าไหร่นะคะมันจะเป็นโชคลาภจากการได้การทำงานได้โอกาสทำงานเลยได้เงินมากกว่านะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ คือหมิวอ่านโดยภาพรวมเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมิวก็จะอ่านแค่พลังงานหลักนะคะ แล้วจากหน้าไพ่ขึ้นมาไพ่เขาไม่ได้บอกอะไรมากมายนะ คือมันก็สบายใจได้ว่ามันไม่มีปัญหาเลยเนาะ เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับการเงินในไตรมาสที่ 2 ของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูด้านความรักกันบ้างนะคะว่าความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ในไตรมาสที่ 2 จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบที่คุณได้นะคะหมายเลข15นะคะ Labyrinth ค่ะ Journey นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ เวลาพูดถึงความรักเนี่ยหมิวมองว่ามันให้พลังงานคล้ายกับ High Priestess เนาะคือเป็นพลังงานความรักหรือว่าอารมณ์ความรู้สึกที่มันยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ คือคุณมีเป้าหมายชัดเจนแหละ เช่นใครบางคนสมมุติว่าตอนนี้คุณมีแฟน คุณก็รู้แล้วว่าถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนเป้าหมายของคุณคือการแต่งงานสมมุตินะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณไม่มีแฟน หรือว่าคุณโสดเนี่ย คุณก็รู้แล้วว่าเป้าหมายด้านความรักของคุณอาจจะเป็นการหาแฟนหรือว่าอาจจะเป็นการอยู่โสดไปอย่างเงี้ย คือคุณรู้เป้าหมายนะคะ เพียงแค่วิธีการดำเนินการหรือว่าเส้นทางความรักในชีวิตของคุณในช่วง 3 เดือนนี้มันอาจจะยังไม่แน่ชัดเท่าไหร่ เหมือนเดินไปได้ดีสักพักปุ๊บมันรู้สึกถึงทางแยกอีกแล้วไม่รู้จะทำยังไงต่อดีนะคะมันเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างไม่ค่อยชัดเจนนิดนึงอะเนาะ แต่เป็นการไม่ค่อยชัดเจนในลักษณะที่แบบว่าชีวิตมันเว่นเวอร์วุ่นวาย อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าคุณอยู่เฉยๆแหละ เพราะพลังงานหลักของคุณคือการอยู่เฉยๆนะคะ แต่มันมีเรื่องเข้ามาให้คุณต้องคิดมาก มันมีเรื่องเข้ามาที่ทำให้คุณรู้สึกแบบว่าสงสัยเคลือบแคลงใจอะไรแบบนี้นะคะ ด้านความรักของชาวราศีสิงห์ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คุณได้ไพ่ The Priestess นะคะ เหมือนกับ High Priestess เลยเนาะ อย่างที่บอกว่าพลังงานของไพ่ใบนี้มันเป็นพลังงานของความรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจน มันคลุมเครืออะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณติดอยู่ในความสัมพันธ์คลุมเครือเนี่ย หมิวก็มองว่าในช่วงไตรมาสเนี้ย มันอาจจะต้องแบบคลุมเครือต่อไปจนกว่าจะถึงช่วงปลายเดือนมิถุนาแล้วนะคะ คุณถึงจะตัดสินใจได้นะ ว่าคุณจะเอายังไงต่อ แต่มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะหรือสำหรับใครบางคนอาจจะตัดสินใจได้ตั้งแต่เดือนเมษาเลยนะ เป็นแบบว่าถ้าไม่ใช่ต้นเดือนเมษา ก็จะเป็นท้ายเดือนมิถุนาเลย เป็นอย่างนั้นเลยนะคะสำหรับพลังงานของคนที่อยู่ในความไม่ชัดเจนหรือว่าคลุมเครือนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยถ้าเกิดว่ามองหาความรักหมิวก็มองว่าในช่วง 3 เดือนนี้น่าจะยังไม่มีใครเข้ามาหาคุณนะคะ อย่างที่บอกว่าคุณมีพลังงานของความเก็บตัวด้วยนะคะ คุณได้ทั้งไพ่ The High Priestess แล้วก็ไพ่ The Hermit เลยนะคะ คือเป็นทั้งนักบวชแล้วก็เป็นทั้งฤาษีนะคะ คุณอย่างที่บอกว่าในช่วง 3 เดือนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงเวลาที่คุณเก็บตัวนะคะ ยังไม่รู้สึกว่าต้องการใคร หรือว่าอาจจะอยู่ในช่วงที่คุณรู้สึกว่าต้องการทำความเข้าใจกับตัวเองก่อนนะคะแล้วก็สำหรับคนที่มีแฟนมีคู่แล้วเนี่ย มันก็เป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมากมายนะคะ สิ่งทุกอย่างดำเนินไปตามสิ่งที่คุณคาดคิดไว้อยู่แล้วนะ เช่นใครบางคนนะมีโอกาสที่จะได้ เหมือนคุยกันมานานเนาะแล้วก็อาจจะตกลงเป็นแฟนกันในช่วงเดือนเมษายนนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่พูดคุยเรื่องการมั่นหมายแต่งงานอยู่แล้วเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าในช่วงเดือนพฤษภาอาจจะเป็นช่วงที่คุณตัดสินใจว่าโอเคกำหนดวันแต่งงานหรือว่าอาจจะแต่งงานจริงๆเลยก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่มันขึ้นมาเนี่ยคือมันมีโอกาสที่คุณจะได้เดินทางท่องเที่ยวกันนะในช่วงเดือนมิถุนาอะไรประมาณนี้นะคะอาจจะเป็นทริปสั้นๆอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าใครบางคนเนี่ยมีพลังงานของการโยกย้ายถิ่นฐานที่เกี่ยวข้องกับความรักด้วยนะคะอาจจะหมายถึงว่าโยกย้ายถิ่นฐานระดับจังหวัดหรือระดับประเทศเลยก็เป็นไปได้นะคะเป็นไปในลักษณะนี้คือความรักเนี่ยของชาวราศีสิงห์เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะแต่มันก็เป็นความรักที่ค่อนข้างราบเรียบเนาะยังดูว่าไม่มีอะไรหวือหวาเข้ามาในชีวิตนะคะก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับความรักชาวราศีสิงห์ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูด้านการพัฒนาตนเองกันบ้างนะคะซึ่งหมิวก็จะขอดูในเรื่องของการพัฒนาร่างกายจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณเลยนะคะ ไพ่ใบที่คุณได้นะคะหมายเลข3ค่ะ Yield นะคะ Patience โอเคค่ะไพ่ใบนี้นะคะพลังงานคุณขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนมากเลยนะคะชาวราศีสิงห์คือไพ่ Patience เนี่ยเขาก็บ่งบอกถึงเรื่องของความอดทนความที่จะต้องแบบอดทนในช่วง3เดือนนี้แล้วไพ่ขึ้นมาเลข3เหมือนกันเลยนะในช่วง3เดือนนี้ก็ให้มันผ่านไปได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทางด้านร่างกายจิตใจหรือจิตวิญญาณก็ตามมันจะเป็นช่วงเวลาที่พลังงานของคุณบีบเข้มข้นจนถึงขั้นสุดนะคะนึกถึงเวลาคุณเล่นเกมนะก่อนที่ช่วงเวลาที่คุณจะแบบว่า up level ต่อไปได้มันจะเป็นช่วงเวลาที่ยากที่สุดนะคะคือถ้าเกิดว่าคุณผ่านไปได้เนี่ยคุณก็จะได้ขึ้นเลเวลต่อไปขึ้น step ถัดไปใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถอดทนและผ่านมันไปได้เนี่ยมันก็จะเป็นการติดค้างอยู่ในระดับพลังงานเดิมๆของคุณนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่มกันเลยค่ะ ค่ะโอเคค่ะอย่างแรกเลยนะคุณดูตำแหน่งการขึ้นของไพ่สิค่ะเป็นไพ่ The Emperor นะคะแล้วก็ The Empress ที่ขึ้นแบบหันหน้าชนกันพอดีนะคะคุณแล้วยังมีไพ่ The Lovers ขึ้นมาด้วยนะโอเคพอพูดถึงการพัฒนาทางด้านร่างกายก่อนนะคะเรื่องของปัญหาเนี่ยดูว่าจะไม่ใช่อุปสรรคอะไรมากมายนะในเดือนนี้ดูจะเป็นช่วงที่คุณรักษาสุขภาพดูแลร่างกายได้ดีนะคะแต่ก็แน่นอนพอไพ่ดวงตาขึ้นมาเนาะมันก็มีความเป็นไปได้ว่าใครบางคนที่ทำงานเกี่ยวกับหน้าจอหยุดจ้องคอมจ้องมือถือนานๆเนี่ยก็อาจจะให้ระมัดระวังเรื่องการปวดตาหรือว่าการแบบว่าตาอักเสบอะไรแบบนี้ได้นะคะไพ่ The Lovers ขึ้นมาเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้เกี่ยวกับการมีโรคที่แบบติดต่อกันนะคะเช่นใครบางคนเป็นหวัดแล้วคุณก็แบบติดหวัดจากเขาด้วยอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยดูจะไม่ใช่ปัญหาอะไรนะส่วนในเรื่องของอารมณ์นะคะไม่มีความเป็นไปได้ว่าในช่วงท้ายๆไตรมาสเนาะช่วงเดือนมิถุนาอะไรประมาณนี้มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าค่อนข้างอารมณ์ฉุนเฉียวว่าเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าในส่วนอื่นเดือนอื่นๆเนี่ยดูเหมือนเรื่องของอารมณ์อาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนะคุณก็ยังจะควบคุมอารมณ์ได้ดีนะคะเพราะมันมีพลังงานของทั้งพลังงานหยินแล้วก็พลังงานหยางขึ้นมาอย่างชัดเจนนะ ส่วนในเรื่องของการพัฒนาจิตวิญญาณนะคะสำหรับใครบางคนที่เดินบนสายการพัฒนาจิตวิญญาณเนี่ยมิวมองว่าช่วงเวลาใน 3 เดือนนี้มันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถสมดุลพลังงานหยินหยางได้ดี สมดุลจักระได้ดีนะคะ ใช้ชีวิตทุกอย่างให้แบบมัน balance อะมันมีโอกาสที่คุณจะสามารถพัฒนาจิตวิญญาณจนถึงขั้นที่สามารถแบบว่า activate third eye หรือว่า activate crown chakra ของคุณได้นะคะ แล้วก็พลังงานที่ขึ้นมาในลักษณะนี้นะ ถ้าเกิดว่าเป็นด้านของจิตวิญญาณนะคะ มันมีโอกาสเป็นไปได้ที่คุณจะได้เจอคู่ twin flame ของคุณนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้แล้วว่าคุณมีคู่ twin flame แล้วตอนนี้มันอยู่ในช่วง separate หรือว่าช่วงแยกกันนะคะ มันก็มีความเป็นไปได้ว่าหลังจากที่คุณผ่านการอดทนรอคอยมาอย่างยาวนานแล้วเนี่ยในช่วง 3 เดือนนี้จะเป็นช่วงที่คุณจะได้ reunion กันนะคะ ก็อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นการพัฒนาจิตวิญญาณส่วนบุคคลนะคะ ส่วนด้านอื่นๆเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยนะคะ เพราะว่าพลังงานจากพลังงานหลักของมันเอื้อให้การพัฒนาจิตวิญญาณของคุณมันทำได้ดีอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะในช่วงไตรมาสที่ 2 ของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูเรื่องเด่นๆในแต่ละเดือนของคุณในช่วงไตรมาสที่ 2 เลยนะคะ ก็จะเป็นเดือนเมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนายนนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เดือนเมษานะคะ วิวค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่ทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาอ่านทีเดียวนะ ใบที่2นะคะ Carrot ค่ะ ใบที่3นะคะ Yolk ค่ะ ใบที่4ค่ะ Ear นะคะ ใบที่5 Seahorse ค่ะ โอเคค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เรามาดูกันเลยเนาะ เมื่อกี้ไปเปิดไฟก่อนนะคะ ไม่ได้ไพ่วิวนะคะ ไพ่ใบนี้พูดถึงเกี่ยวกับการที่คุณไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้นะคะ แล้วก็ปล่อยให้ชีวิตมันหมุนวนไปแบบว่าไร้จุดหมายนิดนึงนะคะ มันอาจจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าเรื่องของการทำงานก็ได้นะ แต่ว่าจากการที่เราอ่านมาเมื่อกี้เนี่ยในช่วงต้นไตรมาสคุณยังค่อนข้างแบบว่ากระตือรือร้นกับการทำงานนั้นนะคะ ก็ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นเรื่องอื่นนะคะ ใบที่2นะคะ Carrot ค่ะ Opportunity or Windfall นะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่ามันจะมีโอกาสดีๆ หรือว่าคุณอาจจะมีโชคดีๆ ในเรื่องของลาภลอยเข้ามานะคะ ก็คุณอาจจะแบบว่าลองเสี่ยงทายเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ใบที่3 Yolk นะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยหรือว่ารู้สึกถูกผูกมัด หรือว่ารู้สึกสับสนกับอะไรบางอย่างนะ มองว่าไพ่ใบนี้2ใบนี้อาจจะแบบล้อกันนะคะ คือบางครั้งคุณสับสนกับอะไรบางอย่าง ก็เลยแบบว่าปล่อยให้มันผ่านๆไปอะไรประมาณนี้ เป็นความสับสนที่ไม่ได้แก้ปัญหาของตัวเองอะนะคะ และไพ่ใบต่อมานะคะ Ear นะคะ Good News นะคะ ข่าวดีกำลังจะเข้ามาหาคุณในเดือนเมษายนนะ ซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรไพ่ก็ไม่ได้บอกนะคะ แต่ว่าไพ่ถัดมาที่ติดกันเนี่ยของคุณเนี่ยเขาบอกว่าเป็นม้าน้ำนะ ไพ่ใบนี้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับในครอบครัวนะคะ ก็อาจจะเป็นข่าวดีจากคนในครอบครัว หรือว่าเป็นข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวของคุณก็เป็นไปได้นะคะ ต่อมานะคะเรามาดูเดือนพฤษภากันเลยค่ะ ไพ่ที่คุณได้นะคะ Bird Flying ค่ะ Unicorn ค่ะ Lion Bowl นะคะ และใบสุดท้ายนะคะ Not ค่ะ โอเคค่ะ ใบแรกนะคะ เดือนพฤษภาคม นกบินเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าข่าวสารบางอย่างกำลังจะมาถึงคุณนะคะ ไพ่ใบที่2ไพ่ยูนิคอร์นไพ่ใบนี้บอกว่าให้คุณใช้ intuition ของตัวเองในการตัดสินใจหรือว่าในการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่มันสำคัญมันยิ่งใหญ่สำหรับคุณนะคะ พูดง่ายๆคือให้คุณใช้เซนส์ของตัวเองนะคะ ไพ่ใบที่3ไพ่ไลออนไพ่ใบนี้บอกว่า time to act นะคะ คือถึงเวลาที่คุณจะต้องลงมือทำอะไรบางอย่างแล้วนะคะ พอไพ่2ใบขึ้นมาในลักษณะติดกันอย่างเงี้ยหมิวก็มองว่ามันมีความเป็นไปได้ว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องใหญ่ๆเรื่องสำคัญที่ทำให้คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ แต่คุณอาจจะแบบตัดสินใจไม่ได้เนาะสืบเนื่องมาจากเดือนเมษาอย่างเนี้ยในเดือนพฤษภาเนี่ยไพ่ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าคิดว่าเหตุผลมันตัดสินใจไม่ได้นะก็ลองใช้เซนส์ของคุณตัดสินใจไปเลยนะคะ ไพ่ใบที่4นะคะไพ่โบลนะชามไพ่ใบนี้พูดถึงความอุดมสมบูรณ์หรือความมั่งคั่งไปด้วยวัตถุสิ่งของหรือว่าสินทรัพย์ต่างๆนะคะและไพ่ใบสุดท้ายนะคะ not คือ unsuccessful plans นะคะในเดือนพฤษภาคมเนี่ยอาจจะมีแผนบางอย่างของคุณนะคะที่อาจจะไม่สำเร็จตามเป้าหมายนะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูเดือนมิถุนากันเลยค่ะ ใบแรกนะคะ horseshoe ค่ะ ใบที่2 bat นะคะ ใบที่3 stork ค่ะ ใบที่4นะคะ younger woman ค่ะและใบสุดท้าย bear นะคะ โอเคค่ะอย่างแรกเลยนะคะใบแรกนะ horseshoe หรือว่าเกือกม้าเนี่ยนะคะพูดถึงความโชคดีเลยนะแบบตรงตัวนะคะก็อาจจะมีโชคดีบางอย่างเข้ามาหาคุณนะคะในช่วงเดือนมิถุนาไพ่ใบที่2ค้างคาวนะคะไพ่ใบนี้บอกว่าให้คุณระวังศัตรูหรือว่าใครบางคนที่กำลังแบบต่อต้านคุณนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการงานความรักการเงินได้หมดเลยนะคะลองเทียบเคียงกับตัวเองดูนะ ไพ่ใบที่3นะคะไพ่นกกระสาไพ่ใบนี้พูดถึงการเกิดใหม่ของบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นการเกิดของเด็กทารกจริงๆนะ หรือว่าอาจจะเป็นการเกิดของการโอกาสการงานการธุรกิจทางธุรกิจ หรือว่าการได้รับโอกาสทางการงานใหม่ๆ ทางการเงินใหม่ๆด้วยก็ได้นะคะไพ่ใบที่4นะคะ Younger Woman ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณจะต้องดีลกับผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับคุณในเรื่องไหนก็ได้นะคะไพ่ใบชาเนี่ยเขาจะไม่ได้บอกรายละเอียดนะ และใบสุดท้ายนะคะ Bear นะคะไพ่หมีไพ่ใบนี้เขาบอกว่าให้ระมัดระวังอันตรายโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ ก็มีความเป็นไปได้ว่าในเดือน มิถุนายนเนี่ยคุณอาจจะเป็นจะต้องแบบว่าเก็บเงินให้ดีๆนะคะ ก่อนที่แบบจะต้องเสียเงินก้อนใหญ่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องเด่นของคุณในแต่ละเดือนของไตรมาสที่ 2 ปี 2023 นะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ ยังไงหมิวก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็สมหวังในเรื่องต่างๆที่คุณต้องการในช่วงไตรมาสที่ 2 เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าในดวงของไตรมาสที่ 3 นะคะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Faithful Fortune ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ